ยิ้มหน่อยค่ะ
ไปย้ำมาอีกย้ำมาอีก
สวยสวย
โอ้
ย่างซ่าซ่า
เกื้อหนุนเกื้อหนุนเดินช้าๆลูก
ย่างซ่าซ่าลูกย่างซ่าซ่า <laughs> เออย่างซ่าซ่าลูก
เดี๋ยวถ่าเพื่อนก่อน
เออถามโมก่อน
เกื้อหนุนกันนับตังค์อ่ะ
โต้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 อย่า
เกื้อหนุนกันนับตังค์เดินคู่กันลูก
โต้อย่าเพิ่งโต้อย่าเพิ่ง
เดินคู่กันนะไปพร้อมกันนะลูกนะ
อ่ะเดินมาอีกนิดนึงอ่ะเดินมาอีกนิดนึง ไอ้มันพ้นอันนี้
ไข่มุกมองข้างหน้าด้วยลูก
ปัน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 ย่างกลับไปปันปันย่างกลับ
<laughs>
แต่ว่าห้ามแซงตรงนี้นะ เอามาพอ วางไว้วางไว้ วางไว้ก่อน
จอดค่ะ
เอ
หยุดก่อนจอดจอดจอด
ออ่าไข่มุกยืนอยู่ตรงนี้อ่ะเดินมาค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูกรอเพื่อนก่อน
เดินมา
ออโต้
หยุดก่อนอ่ะอ่ะอ่ะอยู่ตรงนี้นะคะนับตามถอยหลังอีกลูก
โอเค เออให้ลูกยืนไว้นะลูกยืนมือไขว้หลังไว้ดิ เออ รูปวันนี้ถือ รูปในหลวงรูปในหลวงรูปในหลวง
ผมหลุดผมข้างหน้าหลุด
ฮะ อะไรลูก ไป
อย่าเพิ่งเดินค่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินเดินช้าๆลูกปันปัน
<laughs> อีหลาเบิ่งป้ายนี่เออ
เออเกื้อหนุนกันเดินช้าๆลูก เดินห่างๆกันหน่อยสักนิดนึงเออเดี๋ยวโดนกันเดี๋ยวไม้โดนกันลูก
ค่อยเดินไม่ค่อยต้องรีบนะคะลูกเป็นไดขี้มูกบ่
<laughs>
กระโดนกระโดนอย่าเดินเร็ว ยกขึ้นหน่อยเฟ
เกื้อหนุนเกื้อหนุนเดินคู่กันนับตังค์ลูก
โต้ยกขึ้นหน่อยนิด
เออ ไข่มุกเดินมาอีกข้างหน้า
โต้ถ่าน้องเฟนะ
เอามือไพล่หลังไว้ลูก
ไข่มุก เอ
เอออย่างนั้นละลูก
ช้าหน่อยนิดนึง
อ
โต้เดินช้าๆนิดนึง
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
เอ
เดินรอกันด้วยเดินรอกันด้วยเดินรอกันด้วยเออ
เรารอเพื่อนด้วยเราเดินรอเพื่อนด้วยนะคะ
เบิ่งป้ายก่อนลูก อย่าอย่าเดินชนป้าย
ลูกเดินเดินเร็วไปลูก
เดิน
รอเพื่อนก่อนลูก
รอก่อนค่ะ
โต้โต้รอรอ
เออ หนาวบ่หนาวบ่หนาวบ่
ค่อยๆเดินไปโต้
อ่ายิ้มด้วยยิ้มด้วยไม่ใช่หน้าบูดยิ้มเออ
ยิ้มค่ะ
โอ้ยมันกับปูตัวนึงเลย
<laughs>
รับจับปูใส่กระด้ง
โต้เดินโต้ยกขึ้นอีกหน่อยโต้โอเคครับ
ยิ้มค่ะ ยิ้ม ยิ้มสวยๆ
อ้าวหยุดก่อน
อ่ะหยุดหยุดหยุด
อ่าหยุด
หย
หยุด
ก่อุ
ด
ยืนไว้ยืนไว้
นโอเค
ให้หนุนไว้ขยับนี่ลูก
ให้ให้มึงอย่าไปอีกลูก
ขยับนี่ขยับนี่
เออ
เออ เอามือไพล่หลังไว้อย่างนี้เลยเอออย่างนั้นแหละ
เอ้า ย่างออกก้อนหมู่ละพุ่นน่ะ
กินแถวติ่ม
เอาไว้ให้ลูกกินบ่
อ่าไปยกยกน้องเฟยยกไปเดิน
กินน้ำไหม
เดินเดินค่ะเดินค่อยๆเดินนะคะไม่ต้องรีบ
สวยค่ะ สวยค่ะ
เอามือไพล่หลังไว้ลูก
ไปหลัง โอ้ยคือหน้าเข่งแท้นอ
นิดนึงลูก น้องเฟย์เดิน
เออ ไข่มุกเหลือเบิ่งป้ายน้ำลูก เออ
เหงาบ่เฟ
<laughs> ของแท้ของแท้แต่ของแท้
ไข่มุกดูป้ายด้วยลูกไข่มุก ยกขึ้นอีกหน่อย
เอ้า
เอามือไพล่หลังไว้มือไพล่หลังไว้ลูก
อาโต้ยิ้มหน่อยครับ
เออ
ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินโต้โต้ค่อยๆเดินโต้
บ้านบ่ได้
โต้อย่าเพิ่งไปโต้โต้
วัชเช่
สารยางน้ำกัน
อันทางยิ้มหน่อยครับ
หยุดก่อนค่ะ
เต็มเต็
ค่อยไปทายอยู่นั่นแม่กบทายอยู่
ม <laughs> สูตรไข่มุก เดินช้าๆ หยุดก่อนค่ะ
โต้ก็ยิ้มนะอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนลูกหยุดก่อน อ่า โต้ยิ้มน้องเฟยยิ้มนะคะคนเยอะเลยวันนี้เราแต่งตัวสวยหล่อเรายิ้มเลย
สะท้อน
ก็ยิ้มนะ อ่ะไปเอาไปเราไปเดินค่ะ
ย่างมาทันเล็กหน่อยเด้อเล็กหน่อยย่างเยอะ
เออโต้ยกหนึ่งนะโต้
เดินดูเพื่อนดูลูกโดน โดนชนเพื่อนลูก
อย่าซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินค่อยๆเดิน เพื่อนหนุนยิ้มด้วยนะ
ยิ้มด้วยลูก
ไข่มุกยิ้มด้วยนะยิ้มเยอะๆนะคะคนดูเต็มเลย
เออ ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดิน
ไปมันไป
ไอ้หยังเจ๊ไป โอโต้โต้ดูน้องเฟด้วยโต้
เออ หมุนด้วยเอออย่างนั้นแหละลูก <laughs>
โต้อย่าเพิ่งโต้โต้รอก่อนโอุเคปะเดิน
หมุนด้วยหมุนด้วย หม น เออหมุนด้วยลูกหมุนด้วย
เอออ่ะเดินมาด้วยนะคะหมุนด้วย
หมุนด้วยเอออย่างนั้นแหละลูก โยนเลย
<laughs>
<laughs>
โต้ดูน้องเฟ
ปลดปลดล็อกให้เนี่ย
ถ่ายวิดีโอป่ะ
เออ
เอาวะ
เดี๋ยวเอาเลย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 
พ่อกดแล้วพ่อกดแล้ว
เลยเลยเลย เลยเลย ไปละ
เอา
กัปตันกัปตันจะฟ้า แกมาไอถอยหลังไป อ้าวปาเตปาโตไปเราพาเพื่อนเดิน
นกเดิน
ค่อยๆเดินนะคะเดินแบบ
เออหมุนหมุนหมุน
ค่อยเดินค่อยเดินเออหมุนเลยค่ะหมุนเลยสวยเยี่ยม
หาหมูก่อน
เอาหมุนเลยลูกหมุนเลย
เออยิ้มด้วยนะ
ยิ้มด้วยหมุนด้วยลูก
ยิ้มยิ้มค่ะ
ขยับบี้ขยับบี้ลูก อ่า หมุนด้วยหมุนด้วย